คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast ผมได้ดูหนังเรื่องหนึ่งมาครับ แล้วมีประโยคที่ตัวละครพูดว่า อย่ากลัวถ้าคนอื่นมองไม่เห็นสิ่งที่เราเห็น แต่จงกลัวเมื่อเราไม่เห็นมันอีกต่อไป ตอนได้ยินประโยคนี้ ผมรู้สึกว่ามันทรงพลังมากๆ ผมเชื่อว่าเราทุกคนนะครับ มีสิ่งที่สงสัยไว้ในเราตั้งแต่เกิด เป็นความเฉพาะตัวที่ทำให้เรามีวิธีมอง มีกระบวนการคิด มีจินตนาการบางอย่างที่ไม่เหมือนกับคนอื่นทั่วไปนะครับ มันคือสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า หรือทำให้ใครเห็นได้เหมือนเรา แต่มันเป็นความรู้สึกที่ชัดเจนสำหรับเราอย่างมาก ว่ามันตั้งอยู่ตรงหน้าเรา เราสัมผัสได้ว่าสิ่งนั้นมีจริงสำหรับเรา ผมเป็นคริสเตียน ผมเชื่อในพระเจ้า และผมเชื่อในการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าในชีวิตของผม สำหรับคริสเตียนแล้ว สิ่งที่เราเชื่อเหมือนกันและเชื่ออย่างมั่นใจมาก คือเราเชื่อว่าพระเจ้ามีจริง และพระองค์อยู่ด้วยกับเราเวลานี้และตลอดเวลา ไม่เคยหายไป พระคัมภีร์บอกว่า ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น แต่มีหลายครั้งนะครับ ที่เวลาใครมองไม่เห็นเหมือนเรา เขาก็มักจะพูดกับเราว่า สิ่งที่เราเชื่อนั้นมันไม่มีอยู่จริงหรอก และพอถูกคนที่มองไม่เห็นเหมือนเราพูดใส่เรามากเข้ามากเข้า ใจของเราก็ชักเริ่มจะเกิดความสงสัยแล้วว่า หรือว่าไม่มีอยู่จริงกันนะ เพราะไม่มีใครสัมผัสได้ในแบบที่เราสัมผัสเลย มีแต่เราคนเดียว และถ้าปล่อยให้เป็นแบบนั้นนานๆเข้า ในที่สุดเราจะหมดความเข้มแข็งในสิ่งที่เราเชื่อไปเอง บางครั้งมันก็อาจจะเกิดเรื่องแบบนั้นกับความเชื่อคริสเตียนอย่างเราก็ได้นะครับ การที่เราอยู่ในสังคมที่ผู้คนต่างมีความเชื่อที่หลากหลาย ทำให้บางครั้งเกิดคำถามขึ้นในใจเราว่า เอ๊ะ ตกลงพระเจ้ามีจริงไหมนะ ทำไมเหมือนเรารับรู้การทรงสถิตของพระองค์ เหมือนเราสัมผัสพระองค์ได้อยู่คนเดียว ถ้าเรายังปล่อยให้เสียงนั้นดังรบกวนอยู่ในหัวใจของเราต่อไป ต่อให้เราเข้มแข็งแค่ไหน แต่ความเชื่อของเราก็อาจหมดลงได้ด้วยเหมือนกันนะครับ สิ่งสำคัญคือเราจะรักษาความเชื่อนี้ให้ยังคงกระจ่างชัดต่อไปได้ยังไงครับ แน่นอนว่าการอ่านพระคัมภีร์ การอธิษฐาน การนมัสการ เป็นเรื่องพื้นฐานที่คริสเตียนเราต้องทำกันอยู่แล้ว ผมขอหนุนใจเพิ่มเติมนะครับว่า เมื่อเราแสวงหาพระองค์ เราต้องวางใจในพระเจ้าด้วยนะครับ ได้ยินคำนี้กันบ่อยแล้วใช่ไหมล่ะครับ จงวางใจในพระเจ้า จงวางใจแบบนั้นแบบนี้ แต่ผมอยากให้คุณลองใคร่ครวญกับตัวเองดูอย่างจริงจังนะครับ ว่าคำที่เราได้ยินกันบ่อยๆนี้ เรากำลังทำอยู่จริงๆหรือเปล่า ผมอยากจะบอกว่าวางใจที่ผมบอกในที่นี้ ไม่ใช่การวางใจในการจัดเตรียม การช่วยเหลือ หรือการตอบคำอธิษฐานนะครับ แต่คือวางใจด้วยความเชื่อว่า พระเจ้าทรงพระชนอยู่ พระเจ้ามีอยู่จริง และพระองค์ยังทำงานอยู่ในชีวิตของคุณจริงๆ ไม่ได้แค่อยู่ในพระคัมภีร์ ไม่ได้แค่อยู่ในคำพยานของบางคนที่ได้ฟัง ไม่ได้แค่อยู่ในโบสถ์ แต่พระเจ้าอยู่ด้วยกับคุณ และคุณต้องวางใจว่าพระองค์มีอยู่จริงในชีวิตของคุณตลอดเวลานะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ยินเสียงรบกวนที่กำลังล่อลวงคุณ หรือสั่นไหวความเชื่อคุณที่มีต่อพระเจ้า ขอให้คุณหยุดความคิดนั้นด้วยการแสวงหาพระเจ้า ด้วยการเริ่มต้นอธิษฐาน ขอให้คุณรับรู้และสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระองค์ และอ่านพระคัมภีร์นะครับ พระคัมภีร์จะยืนยันการมีอยู่ของพระเจ้าครับ ผมเคยได้ยินอาจารย์ท่านหนึ่งกล่าวว่า พระคัมภีร์เป็นหนังสือพิเศษ เพราะคนเขียนอยู่ด้วยกับคนอ่านเสมอ ถ้าคุณอยากพบพระเจ้า คุณต้องเริ่มต้นจากการหยุดเสียงรบกวน โดยการหันหน้ามาแสวงหาพระองค์นะครับ ใช้เวลากับพระองค์ และเมื่อคุณแสวงหาพระเจ้า คุณต้องเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าบอกกับคุณเป็นการส่วนตัว สัมผัสและยอมรับการทรงสถิตของพระเจ้า ขอให้คุณมีความเชื่อที่เข้มแข็งนะครับ ไม่ว่าจะต้องเจอเรื่องอะไรที่ทำให้คุณสงสัยว่าพระองค์ทรงมีอยู่จริงหรือไม่ พระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่กับคุณ เป็นที่ปรึกษาในจิตใจของคุณ ที่จะคอยให้คำปรึกษาและเสริมกำลังคุณเสมอนะครับ และถ้าคุณเกิดข้อสงสัย เกิดความรู้สึกไม่แน่ใจ แล้วไม่รู้จะคุยกับใคร ขอให้คุณอธิษฐานร้องทูลกับพระเจ้านะครับ เล่าให้พระองค์ฟังเลยครับว่าเสียงพวกนั้นมันทำให้คุณสงสัยในพระเจ้าผู้ทรงช่วยเหลือคุณเสมอ และถ้ารู้สึกอยากพูดคุยหรือปรึกษากับใครสักคน แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ทักเข้ามาที่เพจ CGNTV ไทยได้เลยนะครับ เราจะรีบมาอยู่เป็นเพื่อนคุณให้เร็วที่สุดนะครับ แต่คืนนี้นอนหลับพักผ่อนกันก่อนดีกว่านะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGN Podcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ